เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีรับสู่สเก็ตพิเศษของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือการสเก็ตระบบ LAVAR ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในเรื่อง Life Love Land นะคะซึ่งลักษณะของ concept art นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังทีละนิดนะครับ ซึ่งระบบ LAVAR นั้นจะเป็นลักษณะของโลกที่ซ้อนโลก หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโลกที่ซ้อนกับโลกความจริงนะฮะ โดยที่ตัวละครจากเรื่อง Life Love Land จะสามารถเข้าถึงโลกนั้นได้เนี่ยก็คือโดยการมองผ่านมือถือหรือหน้าจอต่างๆนานา หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ติดดังภาพที่เห็นตามนี้นะครับ และส่วนในหน้าจอที่ลอยอยู่ได้นี้ ก็จะเป็นลักษณะของโดรนที่บินในระยะใกล้ และรับรู้ตำแหน่งโดยอิงกับมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ มีทั้งแบบไร้สายและเชื่อมต่อสายอยู่ รวมถึงอุปกรณ์ที่เหน็บบริเวณศีรษะ ที่จะเอาไว้บ่งบอกตำแหน่งหัวนะครับ ซึ่งถ้าหากดูจากภาพสเก็ตนี้แล้วมันอาจจะดูเยอะหรือวุ่นวายก็จริง แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในพื้นฐานของสมาร์ทโฟนทั่วไปนั่นแหละ หรือจะให้พูดอีกในหนึ่งก็คือ เพียงแค่คุณมีมือถือคุณก็สามารถเข้าถึงระบบนี้ได้แล้ว ซึ่งในระบบพื้นฐานของ LAVAR นั้น จะมี เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้ได้ว่าภาพจากหน้าจอที่แสดงอยู่นั้น คืออะไร เป็นรั้ว เป็นทางเดิน เป็นไม้ หรือเป็นบ้าน และเมื่อ เอ ไอ รับรู้แล้วก็จะสามารถแสดงโมเดลของสิ่งของหรือสิ่งต่างๆ มาซ้อนทับด้านหน้าอีกที ซึ่งอาจจะเป็นโมเดลที่มีหรือโมเดลที่ซื้อมา ก็แล้วแต่เจ้าของโมเดลคนนั้นๆ และในอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีนั่นก็คือการจดจำมือของผู้ใช้ และสามารถแสดงโมเดลทับซ้อนต่างๆนานาได้ โดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือดิจิตอลหรืออะไรทั้งนั้น แต่ถ้าหากผู้ใช้ต้องการความแม่นยำของระบบ การใส่ถุงมือหรือการใช้จอยสติ๊กนั้น ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าซึ่งในตัวระบบของพื้นฐานที่ว่ามานั้นสามารถทำเกมแก้เบื่ออย่างนั่งเล่นๆแล้วก็ยิงปืนผ่านหน้าจอไปได้ โดยที่ตัวเราไม่จำเป็นต้องถือปืนจริงๆ ส่วนอุปกรณ์ track จุดต่างๆนั้นก็อาจจะมีตั้งแต่อุปกรณ์ที่สวมใส่บริเวณศีรษะอย่างเช่นแว่นตา กิ๊บติดผม หรือว่าหูฟัง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะส่งสัญญาณ track เพื่อให้ระบบรู้ว่าบริเวณจุดนั้นคือจุดศีรษะของผู้ใช้ ส่วนบรรทัดลงลงมาก็จะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะเข้าถึงระบบ LAVAR นั้นได้ก็ต้องมีนั่นก็คือ มือถือสมาร์ทโฟน กำไลข้อมือ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่สามารถส่งสัญญาณ จี พี เอส ได้ ส่วนบรรทัดล่างสุดก็จะเป็นลักษณะของอุปกรณ์แสดงหน้าจอแบบพิเศษ ก็จะมีแว่น วี อาร์ แบบพิเศษ ที่มีกล้องด้านหน้าสามารถแสดงผลภาพด้านหน้าของผู้ใช้ได้ หรือจอลอยแบบโดรนที่จะแสดงผลในระยะห่างโดยที่เราไม่จำเป็นต้องถือ ในส่วนคุณสมบัติพิเศษของจอลอยแบบโดรนนั้นจะมีการอิงข้อมูลกับอุปกรณ์ติดบริเวณศีรษะของผู้ใช้ และจะสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้ผู้ใช้หันมองอยู่หรือไม่ หรือมองโดยองศาใด ซึ่งถ้าหากผู้ใช้เอี้ยวตัวในองศาที่ไม่ได้อยู่ center ของกล้อง ตัวหน้าจอจะแสดงภาพที่มีความเอียงเล็กน้อย ก่อนที่จะค่อยๆหันกล้องไปยังทิศทางของผู้ใช้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากผู้ใช้มีการเดินหรือการเคลื่อนที่ จอลอยแบบโดรนตัวนี้ก็จะลอยตามในตำแหน่งเดิม และจะสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนตำแหน่งได้ เพียงแค่เอามือไปดันหรือว่าขยับหน้าจอ ส่วนในขณะที่จอกำลังบินหรือเหมือนว่าจะไปชนกับวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จอนั้นก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ และส่งสัญญาณเตือนให้ผู้ใช้รู้ว่าตอนนี้จอกำลังมีปัญหาอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าจอลอยแบบโดรนมีทั้งแบบไร้สายและก็มีสาย แต่แบบไร้สายนั้นจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะสามารถถูกขโมยไปได้ง่ายๆ เพราะถึงแม้ว่าจอตัวนี้เมื่อบินออกห่างจากผู้ใช้ไปไกลระยะไกลๆ จะมีการส่งเสียงเตือนหรือการรายงาน จี พี เอส แต่กว่าจะตามคืนได้ก็คงวุ่นวายอยู่ เพราะฉะนั้นจอลอยแบบมีสายนั้น ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ส่วนอีกระบบหนึ่งที่มีในระบบ LAVAR นั้นก็คือ ระบบออนไลน์ที่จะสามารถมองเห็นเพื่อนในเครือข่ายเดียวกันในระยะใกล้ และสามารถเปิดปิดการมองเห็นได้ โดยที่ว่าโมเดลที่เราซื้อมานี้จะเห็นได้เฉพาะเพื่อนหรือว่าสาธารณะ หรือแม้กระทั่งปิดไปเลยให้เราเห็นแค่เพียงคนเดียวก็ได้ ซึ่งการมองเห็นที่ว่ามานี้เนี่ย ถ้าอยู่ในระบบเดียวกันเครือข่ายเดียวกัน และไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นกันเนี่ย ก็จะสามารถมองเห็นของที่คนคนนั้นซื้อหรือว่ามีได้ รวมถึงแม้กระทั่งเราจะสามารถเอาของที่เราซื้อมานั้นเป็นชุดสวมใส่และให้เราสวมใส่ตลอดเวลา เวลาเพื่อนที่มองผ่านจอก็จะเห็นเราแต่งตัวแบบนั้น ซึ่งแน่นอนว่าผู้ใช้ก็จะสามารถปิดการมองเห็นไอเทมต่างๆนานานั้นได้ ในกรณีที่มันอาจจะรำคาญลูกตาน่ะนะ และแน่นอนว่าระบบ LAVAR ที่มีการอิงกับ จี พี เอส นั้น สามารถสร้างภาพซ้อนในสถานที่ต่างๆนานาได้ และแน่นอนทางร้านค้าเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงหน้าร้านของตัวเอง ในกรณีที่มีผู้ใช้แพนกล้องผ่านหน้าร้านของคุณ แต่ก็เช่นเคยผู้ใช้สามารถปิดฟีเจอร์ตรงนั้นได้ รวมถึงการลง mod แก้หน้าร้านของคุณก็ยังได้ ซึ่งการลง mod แก้หน้าร้านนั้นไม่ถือว่าเป็นความผิด เพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล โดยตราบใดที่ไม่ใช่เป็นการแฮ็กเข้าไปแก้ฐานข้อมูลในระบบ LAVAR ก็ยังไม่ถือว่าเป็นความผิด ส่วนอันหนึ่งที่มีการใช้ระบบ LAVAR ในเชิงประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว โดยเนื่องจากระบบ LAVAR นั้นจะมีการอิง จี พี เอส และตำแหน่งเมืองเก่าเมืองโบราณนั้นก็จะมีการถูกบันทึกใน จี พี เอส ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นสถานที่สถานที่หนึ่งที่เป็นซากโบราณมาในปัจจุบันแล้ว นักโบราณคดีก็สามารถรวบรวมหลักฐานต่างๆนานาและจำลองเป็นหมู่บ้านนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตชีวาอยู่ รวมถึงความสามารถในการเลือกที่ว่าจะดูพื้นที่ของหมู่บ้านนี้ตอนที่ยังไม่มีการสร้างหมู่บ้าน หรือจะข้ามไปโดนช่วงยุคทอง หรือสถานการณ์การต่อสู้ รวมถึงทั้งเหตุการณ์ของโรคระบาดในหมู่บ้านแห่งนั้นได้ และเป็นการส่งเสริมการศึกษาเชิงประวัติศาสตร์ได้ดี ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งในเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนั่นก็คือ มีการสร้าง เอ็น พี ซี ก็คือคนในยุคนั้น ที่ผ่านการพินิจพิเคราะห์และศึกษาต่างๆนานา เกี่ยวกับพฤติกรรมและลักษณะนิสัยของคนยุคนั้น ซึ่งผู้ใช้ก็จะสามารถพูดคุยกับคนในประวัติศาสตร์ได้ เพราะถึงแม้จะรู้ๆกันอยู่ว่าบุคคลคนนั้นเป็นเพียง เอ็น พี ซี ที่ถูกคีย์ขึ้นมาโดยระบบคอมพิวเตอร์ก็ตาม แต่อย่างน้อยก็มี เอ ไอ ในการช่วยให้ เอ็น พี ซี คนนั้นสามารถพูดคุยได้อย่างอิสระ แต่ถ้าหากคุณพยายามจะ spoil เหตุการณ์ในอนาคตให้ เอ็น พี ซี คนนั้นฟัง เอ็น พี ซี คนนั้นก็จะไม่เชื่อในคำพูดของคุณและมองว่าคุณกำลังอำเขาอยู่ ส่วนอีกระบบหนึ่งในการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นก็คือ ในบางกรณีสถานที่นั้นไม่สามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ผู้ใช้ก็จะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูล และเข้าไปดูไฟล์ภาพของนักสำรวจที่ทำเอาไว้ และจะสามารถหันดูได้ตามมุมกล้องต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่อิสระมาก แต่ก็ปลอดภัยพอที่คุณจะศึกษาข้อมูลเหล่านั้นได้ และในอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ บ้านสิ่งก่อสร้างและอุปกรณ์ขนาดใหญ่ โดยสมมติว่าคุณจะต้องการซื้อรถคันหนึ่งมาจอดที่จอดรถบ้านของคุณเนี่ย รถที่คุณซื้อมานั้นจะคันใหญ่เกินไปไหม ที่จอดรถที่บ้านของคุณนั้นจะมีเพียงพอหรือเปล่า คุณก็จะสามารถใช้ระบบ LAVAR ในการอิงวัตถุขนาดไซส์ และนำมันมาจำลองในการวางที่บ้านของคุณ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อรถคันนั้นจริงๆ โดยที่คุณจะคำนวณได้ว่ารถคันนั้นใหญ่เกินไปไหม หรือว่าเล็กเกินไปสำหรับบ้านของคุณ และแน่นอนว่าฟีเจอร์นี้ไม่ได้ซื้อได้แค่รถอย่างเดียว คุณสามารถซื้อเรือหรือเครื่องบินก็ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คืองานสถาปัตย์และงานสิ่งก่อสร้างนะฮะ สมมุติว่าคุณมีที่ดินเปล่าและต้องการจะสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่ง คุณก็จะไปคุยกับสถาปนิกให้ออกแบบบ้านของคุณเป็นโมเดลดิจิตอล และนำมันมาวางบนที่โล่งที่บ้านของคุณ ซึ่งคุณเองก็สามารถมองมันผ่านจอดูลักษณะบ้านของคุณได้ว่า ถ้าการก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นนั้น หน้าตาของบ้านคุณจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าแบบการก่อสร้างผ่านได้รับอนุมัติ ตัวบ้านเขาที่เป็นระบบนี้ก็จะอิงกับ จี พี เอส เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ว่าโครงการก่อสร้างนี้ได้เริ่มสร้างไปถึงไหนแล้ว ซึ่งในระหว่างการก่อสร้างนั้น ทีมช่างหรือเจ้าของบ้านก็จะสามารถดูตัวบ้านได้ว่า อิฐหินปูนทรายของต่างๆนานาที่เอามาลงเนี่ย มันถูกต้องถูกตำแหน่งหรือไม่ รวมถึงสามารถดูท่อน้ำหรือว่าระบบไฟที่เดินอยู่ในบ้านของคุณได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการก่อสร้าง และการเปรียบเทียบความคืบหน้าในการก่อสร้างได้ และจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเกมที่ตัวละครหลักในเรื่อง Life Love Land เล่นกันนะครับ ซึ่งเกมที่ตัวละครหลักของเรื่องเล่นกันอยู่นี้ก็จะเป็นเกมที่เป็นหนึ่งในวิชาที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือ วิชาเพื่อนและความสัมพันธ์ ซึ่งคุณครูที่จะเข้ามาดูเรื่องพวกนี้ก็มีอยู่สองคนนั่นคือ ครูที่เป็นนักจิตวิทยากับครูที่เป็นครูสอนภาษา ซึ่งครูที่เป็นนักจิตวิทยานั้นก็จะดูเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก และลักษณะการเข้าสังคมของเด็กคนนั้นๆ ผ่านการติดตามและเฝ้าดูสถานการณ์ต่างๆในกลุ่ม โดยที่จะไม่พูดคุยหรืออะไรกับนักเรียนมาก แต่ถ้ามีนักเรียนคนไหนที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยเหมาะสม ก็จะมีการเรียกมาตักเตือน ส่วนครูอีกคนก็คือครูสอนภาษา ซึ่งแน่นอนคนนี้ก็คือตรงตัวเลยว่าดูการใช้คำถูกคำผิดของนักเรียน ในระหว่างที่แชทตอบหรือคุยกัน ซึ่งการเฝ้าดูของครูทั้งสองกลุ่มนี้ก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายมาก โดยจะปล่อยให้เด็กๆมีกิจกรรมทำร่วมกันในห้อง และที่เลือกให้เป็นการเล่นเกมนั้นก็เพื่อให้นักเรียนในห้องแต่ละคนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายจากการเรียน และส่วนเกมที่เด็กห้องทับสิบสองซึ่งเป็นกลุ่มตัวเอกของเรื่องที่เลือกเล่นนั้นก็คือ เกม Henry Ray Playground ซึ่งใช้ระบบ LAVAR ในการเข้าถึง ถ้าจะอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆให้พอเข้าใจได้นั่นก็คือโปเกมอนโกผสม Garry's Mod นั่นแหละ แต่ถ้าว่าความแตกต่างของ Henry Ray Playground นั้นก็คือในแต่ละพื้นที่ตาม จี พี เอส จะมีการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเล่น ที่จะเรียกกันว่า Playground ส่วนการเล่นที่อาจจะมีการออกนอกโซนในบางจุดบางตำแหน่งนั้น ก็จะเป็นลักษณะของการส่งอวตารออกไปแทน แต่ถ้าว่าภาพที่เห็นที่มองผ่านกล้องนั้น ถ้าไม่ใช่เป็นในตัวระบบของเกม ก็อาจจะเป็นภาพที่อิงจากแผนที่ถ่ายทางดาวเทียม ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นระบบ multiplayer คนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเล่นเกมตัวเดียวกันก็จะสามารถมองเห็นอวตารหรือสิ่งของต่างๆนานาของคนอื่นได้ แต่ความต่างของมันก็คือ ตัวฉากหลังต่างๆนานาจะเป็นตามของเจ้าของคนนั้น ส่วนอวตารหรือสิ่งของก็จะเห็นตามของคนคนนั้น หรืออธิบายง่ายๆก็คือ สมมุติว่าเราโหลดโลกธีมไซไฟมาไว้ เราก็จะเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนานาที่เป็นธีมไซไฟของ creator ที่สร้างเอาไว้มาซ้อนทับกับโลกจริงในมือถือของคุณ ส่วนที่เหลือก็คือคุณจะเปิดรับคนแปลกหน้าไหม หรือว่าเปิดรับเฉพาะคนที่เป็นเพื่อน ซึ่งถ้าคุณเปิดรับคนแปลกหน้าเนี่ย คุณก็จะสามารถมองเห็นอวตารของคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนของคุณ มาเดินในโลกของคุณได้ หรือว่าถ้าคุณเปิดรับเฉพาะเพื่อน คุณก็จะเห็นแค่ของเพื่อนที่เดินในโลกของคุณเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าคุณสามารถต้อนรับเพื่อนของคุณเข้ามายังโลกของคุณได้ หรือว่าง่ายๆก็คือ คุณอยู่ในโลกไซไฟของคุณเนี่ย คุณสามารถเข้าไปยังโลก อาร์ พี จี ของเพื่อนของคุณได้ ซึ่งแน่นอนว่าคุณสามารถร่วมมือกับเพื่อนของคุณเพื่อทำภารกิจลง dungeon อะไรใน world ของคนคนนั้นได้ ตามแต่ที่ creator คนคนนั้นจะสร้างโลกขึ้นมาก็เท่านั้นแหละ ซึ่งกลุ่มคนที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกับเกม Henry Ray Playground นี้ ก็จะมีแน่ๆเลยก็คือผู้เล่นที่จะเข้ามาเดินเล่นตาม Playground ต่างๆ เพื่อที่ใช้ในการหาของหรือเก็บ Achievement อะไรต่างๆ นานาในเกม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือผู้สร้างคอนเทนต์ที่จะแบ่งเป็นสองอย่างนั้นก็คือคนทำอวตารหรือว่าไอเทม กับคนที่ทำฉากและสร้างโลก และส่วนกลุ่มสุดท้ายที่จะมีอยู่นั่นก็คือ กลุ่มร้านค้าที่อยู่ใกล้พื้นที่ Playground หรือทางร้านค้าที่ทำเรื่องขอกับเจ้าของระบบ Henry Ray Playground ให้มาสร้าง Playground บริเวณใกล้หน้าร้านของเขา ซึ่งเจ้าของระบบนั้นหลักๆที่จะดูเลยนั่นก็คือพื้นที่บริเวณนั้นปลอดภัยหรือไม่ เป็นที่เปลี่ยวหรืออันตรายหรือเปล่า ซึ่งถ้าผ่านเกณฑ์แล้วนั้นทางร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นก็จะได้รับผลประโยชน์ ส่วนต่อมาทางร้านค้าก็จะสามารถ จ้างเหล่า creator ที่มาสร้างหน้าร้านของเขาใหม่กับอวตารที่อยู่หน้าร้าน โดยร้านส่วนใหญ่จะเจรจากับคนที่สร้าง world ที่มีผู้ติดตามสูงๆ หรือ world ที่คนในพื้นที่นิยมเล่นกัน ส่วนการสร้างรายได้ของระบบ Henry Ray Playground นั้น ตัว World Playground ที่ถูกกำหนดนั้น ก็จะมีป้ายที่เป็น ad อยู่ ที่เป็นการเสนอให้ผู้สร้าง world นั้นจำเป็นจะต้องมีพื้นที่สำหรับ ad โฆษณา และทำให้ระบบนี้อยู่ได้อย่างยาวๆ ส่วนผู้สร้างคอนเทนต์นั้น ก็จะได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นใน world ของเขา หรือไม่ก็ทำไอเทมในเกมขาย ที่เป็นไอเทมเฉพาะชิ้นหรือว่ามีจำนวนจำกัด และอย่างสุดท้ายก็คือ การทำ dungeon พิเศษ หรือเนื้อเรื่องเสริม ที่จะมีการจ่ายค่าคอนเทนต์นั้นๆเพิ่ม ส่วนร้านค้าที่อยู่ในโลกจริงนั้น ก็จะได้ส่วนแบ่งจากปริมาณคนที่มาในพื้นที่ และแน่นอนว่าถ้ามีคนในพื้นที่เยอะการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ก็ย่อมมี และนั่นคือประโยชน์ที่ร้านค้าจะได้ และกลุ่มสุดท้ายนั้นก็คือ กลุ่มผู้บันทึกคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหรือการ live stream ซึ่งในลักษณะนี้เขาก็จะไปหารายได้จากแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็เหมือนกับการถ่าย vlog หรือ blog อะไรประมาณนั้นแหละ และสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์สินราคาแพงกับการเทรด อย่างเรื่องของทรัพย์สินราคาแพงนั้นก็คือ พวกไอเทมต่างๆ นานาของเหล่า creator ที่ได้สร้างขึ้นมาและมีจำนวนจำกัด ยกตัวอย่างเช่น มีดเล่มนี้ที่ใช้ในระบบ LAVAR โดยการเล่นผ่าน Henry Ray Playground เนี่ย ก็จะมีการทำเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่อาจจะมีการกำจัดจำนวน หรือไม่ก็เป็นการสุ่มที่มีเปอร์เซ็นต์สุ่มค่อนข้างยาก หรืออาจจะเป็นมีดเล่มนี้สามารถหาได้ใน dungeon นี้เท่านั้น และการผ่าน dungeon นี้ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะแน่นอนว่าระบบ Henry Ray Playground เนี่ยมีการเทรดสิ่งของกันด้วย และราคาของมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอเทมชิ้นนั้นหายากแค่ไหน ก็อารมณ์ประมาณเหมือนมีดของใน ซี เอส โก นั่นแหละ ส่วนที่เหลือก็คือการปั่นราคา และแน่นอนว่าไอเทมแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยมีราคาขึ้นลงของมัน โดยตัวโปรแกรมเทรดนั้นก็จะมีการแสดงกราฟราคาของของชิ้นนั้นๆ ซึ่งไอเทมแต่ละอย่างนั้นในเกมก็อาจจะมีการหาได้ยากพอสมควร และความต้องการเนี่ยก็อาจจะมีมากน้อยตามเทศกาลหรือเทศกาลต่างๆ และนี่ก็คือทั้งหมดของระบบ LAVAR ที่ผมได้สเก็ตขึ้นมาในคราวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีเนื้อเรื่องใน Life Love Land บางส่วนที่ผมอาจจะเกริ่นถึงระบบ LAVAR หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งอย่างน้อยในตอนนี้ผมก็ได้สเก็ตมันออกมาแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตบนโลกเราจริงๆเนี่ยมีระบบนี้ขึ้นมาผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ เอาละทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดของสเก็ตระบบ LAVAR ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าไงก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนี้นะครับของครับบ๊ายบาย ไปแล้ว